วันที่สองของพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณภายในพระบรมมหาราชวังเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชแล้วเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหตุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปพระเคราะห์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระสงฆ์ถวายพรพระจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพระทหารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายพระธรรมเทศนามงคลวิเศษกันหนึ่งจบแล้วพระสงฆ์ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมและเครื่องบูชาการเทศพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตและผู้แทนฝ่ายกงสุลต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และในโอกาสเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสขอบใจคณะทูตานุทูตและผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในครั้งนี้ด้วย
คำอำนวยพรอันไพเราะและลึกซึ้งของท่าน เป็นกำลังใจสำหรับคนไทยทั้งมวล ที่จะปฏิบัติบริหารงาน เพื่อพัฒนากิจการบ้านเมืองของตน คนไทยนั้นมีจิตสำนึกอยู่ทั่วกัน ว่าตนเองมีภาระหน้าที่อยู่มากมาย ที่จะต้อง ปฏิบัติให้รุ่ล่วงไปด้วยดี เพื่อความเจริญมั่นคง ของประเทศ อีกประการหนึ่งที่ข้าพเจ้าไม่อาจเว้น ที่จะกล่าวถึง ก็คือ ประเทศไทยนี้โชคดีที่มีมิตร ซึ่งเข้าใจในวิถีดำเนินชีวิตของเรา และ ในความพยายามของเราที่จะพัฒนาบ้านเมือง แล้วร่วมมือสนับสนุนด้วยความเอื้ออารี ตลอดมา ความร่วมมือ ช่วยเหลืออันมีค่าทั้งนี้ ช่วยให้การพัฒนาประเทศ หลายด้านประสบผลสำเร็จอันน่าพอใจ ดังที่ท่านทั้งหลายทราบกันดีอยู่ ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นว่า ตราบใดที่ประเทศทั้งหลาย นับถือยกย่องกันโดยจริงใจ และแผ่ไมตรี สงเคราะห์อนุเคราะห์กัน ด้วยความเมตตาการุณ ตราบนั้นมิตรภาพอันแน่นแฟ้นแท้จริงระหว่างชาติ กับทั้งอิสรภาพอันเสมอหน้า และความผาสุกสงบ อันถาวรย่อมดำรงมั่นคงอยู่ในโลกได้ ไม่เสื่อมสลาย
ส่วนสหรัฐอเมริกาและมิตรประเทศอื่นๆที่พำนักอยู่ในกรุงวอชิงตันได้ร่วมถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันนี้ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงวอชิงตันดีซีได้จัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นวันที่สองสำหรับแขกต่างประเทศ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปทรงเป็นองค์ประธานในงานดังกล่าว พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์ และนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสลินพระสวามี ในฐานะผู้ช่วยทูตฝ่ายฐานอากาศประจำสหรัฐอเมริกา ในงานได้มีบุคคลสำคัญของสหรัฐ และผู้นำองค์กรสำคัญสำคัญต่างๆ อาทิประธานสภาผู้แทนราษฎร รัฐมนตรี วุฒิสมาชิก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งเอกอัครราชทูต ทูตานุทูต และบรรดาคณะผู้ช่วยทูตทหารประเทศต่างๆ ประจำสหรัฐอเมริกา ได้มาร่วมถวายพระพรกันอย่างเนืองแน่น อันเป็นการถวายพระเกียรติอย่างสูง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้มีพระปฏิสันถานกับแขกผู้มีเกียรติอย่างใกล้ชิด อันเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีอันดียิ่งอีกทางหนึ่ง ซึ่งนอกเหนือจากองค์พระประมุขและผู้นำประเทศที่มีส่วนสำคัญต่อการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ โดยทรงยึดหลักการสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าประเทศต่างๆไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอ จะว่าชนทุกชาติเป็นญาติพี่น้องกันก็ว่าได้ และในการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ได้ทรงปูพื้นฐานแห่งความเป็นมิตรไมตรีอันดียิ่ง ทรงมีพระราชดำรัสถึง หกสิบ ครั้ง และที่เลื่องลือและสร้างความศรัทธาแก่ชาวอเมริกันยิ่ง ได้แก่พระราชดำรัสในสภาคองเกรสที่เกี่ยวกับความช่วยเหลือของสหรัฐที่มีต่อภูมิภาคเอเชียและประเทศไทยตอนหนึ่ง ทรงหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าประเทศไทยจะไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือนั้น พระราชดำรัสดังกล่าวได้รับการปรบมือถวายถึง สิบเจ็ด ครั้งนอกจากนี้ทรงได้รับการยอมรับและศรัทธาจากชาวอเมริกันในครั้งนั้น ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของประชาชนที่มีความภูมิใจต่อการพิทักษ์รักษาและธำรงไว้ ซึ่งวัฒนธรรมอธิปไตยและเอกราชของตน ตลอดจนทรงส่งเสริมสันติภาพสากลที่ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความยุติธรรม และชาวอเมริกันในปัจจุบันของวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างไปกว่าเดิมนัก
No, your, your king is, is a very respected figure in Asia. He's a very learned man, a man who cares very much for his people. And we in the United States have a special feeling for him because he was born in the United States. As I understand it, he's the only monarch in the world who was actually born in the United States, and we're very proud of that.
Uh, on behalf of the United States and the State Department where I work, I want to extend my warm congratulations and best wishes uh, to the people of Thailand on the occasion of the King's, His Majesty's birthday. We have great respect uh, for the King, both the institution uh, and the individual that now represents that institution.
และที่สำคัญคือภาพสะท้อนของงานเฉลิมพระชนมพรรษาครั้งนี้ได้สร้างเกียรติภูมิอันสำคัญยิ่งแก่ชาวไทยในสหรัฐอเมริกา
คนที่มาร่วมในงานนี้ เกินกว่าความคาดหมายใดๆทั้งสิ้น ผมคิดว่าประมาณมากกว่าห้าร้อยคน ซึ่งถือว่าเป็นเป็นที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง และการที่ ทูลกระหม่อม แต่พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เสด็จ มาเป็นองค์ประธานของงานในคืนนี้ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญยิ่ง และทุกคนก็มีความพึงพอใจและมีความ ประทับใจในความเป็นคนไทยของพวกเราภูมิใจ ภูมิใจที่เราได้เป็นพระสกนิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน